หนีแหละ
ผู้ ผู้ปลาค่อเตี้ยพุ่น แล่นลงหลีแล้ว
ได้ปลาค่อตัวใหญ่มันบืน
งมงม
ไอ้เตี้ยแม่
ปลาค่อตัวใหญ่มันบืน
กันปลาเข้าหมุ่นเบิดละกัน สบายดีพี่น้อง สบายดีอ้อป้าลุง สบายดีเบิดทุกหม่องทุกบ่อน สบายดียามเช้าๆพี่น้อง
โอ้ย บ่ได้อะ
มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่าในช่องสาวหล้า บ้านนา คลิปนี้เฮาก็สิพาพี่น้องมาเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวงมปลาพร้อมพี่น้องเอ้ย
อ้าว มันไปแล้ว
กันนะ
สบายดีพี่น้อง
เกี่ยวข้าวออกก่อน อ้าว เตี้ยได้อีกแหละ เล็กโตละเตี้ย เฮาได้แขกรับเชิญมาคือเตี้ย ไอ้เตี้ย ลูกเจ๊ หลานเจ๊นาแดง มางมปลา ตัวใหญ่มันบ่ทันดอก บักหำถ่าซ้อมเด้อ มันสิลงไปหลี
ซ้อมเด้อ
จักหน่อยมันบืนไป
บืนไปปลาค่อนะ
นะ ปลาเข้าก็สิหมุ่นบัดนี้ หำแหล่เกี่ยวข้าวก่อนเด้อ คันอยากงม หำแหล่ ผู้ไปเกี่ยวทางพี้อ้าย ผู้ลัดเม็ดก่อน นั่น น้องปีได้อีกแล้วพี่น้อง
เอาปลาค่อน้อย
นี่ ไม่เห็นเลยนี่ มันจวดๆมาเนี่ย นี่ นี่
เกี่ยวได้สามตัวแล้วเตี้ย
ได้ปลาน่ะ
เกี่ยวข้าวหำแหล่ คันอยากงมนะ นี่ นี่ วางนี่
ปลาเข็ง พี่ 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 อยู่ทางพี้
พู้นไปเกี่ยวทางพี้อ้าย พู้นหำแหล่
พี่ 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 พี่
บ่หันไปเถอะที่
นี่ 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 ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปลารด
ปลาเข้าก็สิหมุ่นบัดนี้แล้ว เอ้า ไม่ใช่เตี้ย นะ นั่น เอ้า เอ้า เอานะแม่ปี พู้น พู้นไปแล้ว พู้น สัตว์เข้าในแล้ว
ปลาค่อใหญ่
ปลาค่อใหญ่ โอ้ย ปลาค่อใหญ่คือบ่ได้ เอานะแม่เตี้ย ปลาเข้าสิหมุ่นกับบัดนี้แหละ เกี่ยว เกี่ยว
นี่ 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 นี่
เกี่ยวเอาเข้าออกก่อน ค่อยงม ปลาก็หลายหลาย ผู้ใดบ่มาเกี่ยวซอย บ่ให้งมนำเด้อ เอิ้นแม่ปุ้งมาเกี่ยวซอย ปลาติง <laughs> บ่ได้เกี่ยวข้าวดอก มาแม่ปุ้ง มาเกี่ยวข้าวซอยนี่
หำแหล่ได้แล้ว หำแหล่นำ หำแหล่ หำแหล่ได้แล้ว
อย่าได้หำแหล่งมปลา
เอ้า มีปลานี่นำ
อะไร มีตาปลาตะเพียนหรือปลาหยัง
ใช่ ไม่ใช่ปลาตะเพียน โอ้ย <laughs> บ่ได้เกี่ยวข้าวดอก ไอ้เหอะ
มา ใส่ของ ใส่ของ
บิดแหย่งออก
เร็ว แม่ แม่ แม่แหละ
มานี่แม่เตี้ยมางุม ตัวมางุมเอาปลานี่
งาของดีอยู่ปีก็งมลงนั่นของ
กระเทย กระเทย นั่น นั่น
ปลาหยังอันนี้น่ะ
ใช่ ปลาขาวมน
น่ะ นี่ บักใหญ่ นั่น
ได้จักโตละเตี้ย
เร็วๆๆ
มึงแน่กำเข่านะ หำแหล่ เอาไปถิ่มใส่หั่น เกี่ยวมาเกี่ยว
อ่ะ ปลาดุกบ่ได้หักเงี่ยง
กันในตีนนั่น ในตีนนั่น
ปลาอีหยัง
หำแหล่ กำเข่า หำแหล่
กำเข่านี่ เหยียบกำเข่านี่
เออ ปลาดุก
กำเข่าไป
ได้บ่เตี้ยเดี๋ยวนี้
เอาไปก่อน ทางกำเข่านะนะ
แม่เฒ่าว่าให้เกี่ยวเข่าแล้วก่อนจะงุม
ผู้เอาไปผู้ผ่อนเข่านะ
ให้ปลาคอหลุดไปสอง
พี่ ย่อมาพี่นั่นแหละ ย่อมาก่อนผ่อนเข่านะ
ใส่ของปลาคอน้อยแล้วใส่กระลุ่นใส่กระต่า
ปลา ปลาพี่น้อง
แม่นนะ เอาปลาดุกใหญ่ ปลาดุกใหญ่
สามตัวบ่อยู่นี่
เด็กใหญ่เจ้าเจปลาคอน้อย
ไม่ใช่ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ใหญ่ๆ นะ เกี่ยวข้าวยังบ่ทันแล้ว หมุนไปเลย
บ่
หึ
เบิดแล้ว
ยังเบิด เบิดนั่นนะ ยังทันอันนั้นซะ
กระเทยนมโตร
ได้บ่เตี้ย โอ้ เก่งอีหลีเด้นี่
วานในฮูจะหาโต
ฮะ
ปลาดุกวาน
ในของเลย เอ้า เอ้า
อยู่เฉย ได้ยินแต่เสียง เกี่ยวมาแล้วก่อน แม่บอกนะ เขาบ่ทันละเกี่ยวแล้ว บูงุมหมุนไปเลย โอ้
เซ็ตโก้ ปลาสามโต
ปลาคอน้อย
ปลาไปเบิดเลย ห่อหาหกโตผู้
โอ้
นี่ เอาแต่ละโต ปลาดุกนี่
ปลาดุก
ปึ้ม เฮ้
บ่ได้ซ้ำที่ทำแหละ
ได้ตัวเดียว ปลาสามตัวได้ตัวเดียว
เอางม เกี่ยว เกี่ยวให้มันแล้วนี่จะงมนี่
มีปลาดุกมาเอาไหมนี่
ใช่เฮ้ย
เอาไหมเอาแหละนี่นี่
ใช่
มันแล่นไปเลยผู้ นี่
ปลาบืนขึ้นมา
พุ่น โอ้ย
ปลาดุกพี่น้องเอ้ย สองโตลูกมาเอาไหมนี่
เขาว่าอยู่ เขาเห็นมันไป
ปลาดุก
เขาอยาก
มาเอาแม่แฮมแหละ ปลาดุก ปลาคอก็มีนี่ แฮมแหละบ่ย่านบ่ปลาดุกนะ ถิ่มไปโลดเกี่ยวนี่เนาะ
นั่นๆ มันหนำมือเลยดิ
หนำมือเลย บ่เจ็บบ่
สิวสิว
เด้ตัวหนึ่ง
ขอปล่อยก่อน มันนั่น อันนั้นแห้ง
เกี่ยวก่อน ปาติ่ง กันกะปิเห็ดแหละบาดนี้ อย่าพึ่ง โอ้ย แม่ปุ้งก็สิลงมาแล้วบาดนี้ แม่ปุ้งสิลงมาลุย ผู้วินน้อยคือบ่มาลงงมปลาดดวะ
พี่น้องเอ้ย เอาดากหนีบเอากระเทย
เอาดากหนีบ
กระเทยเอาดากหนีบ
ก็ไปตาย
กูก็จับมันคือดอกปลาดุก
ก็สิตายก็ย้อนเอาดากหนีบนั่นแหล้ว
ปลาได้ตาย
เออ ก็ตายแล้วมันเหม็นดาก
เดี๋ยว เกี่ยวได้เกี่ยว
ปลาเหม็นดาก
ปลาเหม็นดาก ปลาเข้ามุ่นไปแล้ว
นี่ทำไม
นอนขอรอขอแหล
ปลาดุก ปีเอาปลาม่วนพี่น้อง ญาติเด็กน้อย
เตี้ยปลาดุก เอ้ย ปลาข่อน้อยเด้ลูกนี่ เด้นี่เตี้ย เตี้ยพี่ มันมาลงพี่ พี่ดิ
ทำไมเสียงเธอถึงเป็น
ปลาอะไร ปลาติง เตี้ยมึงบ่ย่านติ มึงบ่คิดว่าเป็นปลาดุกตินะ ปลาข่อบ่
เขาเอาสะเดโต
หำแหล่ปลาเข้าแม่มุ่นไปแล้ว
เฉพาะปลาจึงตาย
ปลาตายย้อนเข้าดากน้องกันพี่น้องเอ้ย
เข้าดากกระเทย
นี่นี่เตี้ยวางนี่ หากปลายังไม่เฒ่าบ่รับประกันเด้อ มันปักมือก็แล้วแต่
อ้าว บัดสิว่า
โอ้ ปลาข่อ
โอ้ หลายแท้ๆ หำแหล่เข้าแม่มุ่นไปเลย
หำแหล่ ปลาข่อน้อย
โอ้ย ปลาข่อน้อย
คือบ่เอาตัวใหญ่เตี้ย
เกี่ยวเข้าออกก่อนยังน้อยหนึ่งนั่น
หักแย่งกับปลาดุก
นั่นกระตานะ
ไปใส่เบิดเลยพวกปลา
บ่มี มันบ่บืนบ่ออกคัน
นี่นี่เอาไว้
บืนนั่นแหละ
นี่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 
เห็นบ่
หาเบิ่ง
มันเข้าฮอยตีนไปแล้ว
ในหลุม
นี่น่ะปลาข่อเห็นแต่หัวนี่
ในหลุมนั่น บ่มาแรงกับมือเช้าเอาเบิ่ง
เกี่ยวในปีนี้
มันบ่เบิดเนาะ มันก็บืน
ปีห่วงเขานี่ โอ้ย มันบืนไปสถิตเบิดเลย ไม่ใช่ปลาใหญ่นะ
ปลาใหญ่
นี่นี่นี่เกี่ยวห่วงเขานี่
ปลาน้ำแถวเทิงมันขึ้นหลายกว่านี้วะ
โอ้ย ปลากระเดือเดี๋ยวปลาใหญ่
เห็นนะนะ ปลา นั่นแหละ นั่นนั่นนั่น เอาไปเตี้ย
อีดุก
เตี้ยมึงบ่ย่านแต่มึงกำปลาดุกมา
เฮากะกำ เฮากำเห็นตัวใหญ่
นั่นห่วงเขานั่งอยู่นะ
ปลาเลี้ยงไม่มีพอโตวะ
ใส่เบิดแล้ว ใส่เบิดแล้ว
บ่ไปกับเขามาเอากลางคืนเนาะ
เห็นเขาเอาเลย
ได้บ่เตี้ย ปลาบ่หลายเนาะ แต่เก่าจะเอาเป็นกระถัง
นี่ไม้นี่
ว้าว มันกระถังแต่เก่า โอ้ย อันนี้เผื่อมันบืนนี้เบิดก็มันกระถัง
น่ะ มันจะบกเนาะ
นี่นะเตี้ย นี่นะเตี้ยปลานี่ อุ้ย
แต่น้ำบ่ทันบก
เออ นี่ เอาแต่ตอนน้ำพันบกนี่ อยู่ให้ถึง
เด้นี่ปลาข่อใหญ่เตี้ยนี่ นั่นนั่นนั่น
ยังหลายเลยนะ
เลยได้ปะ
โอ้ย เดี๋ยวมาเบิ่งผลงานของเด็กๆ เฮ็ดปลาเขามุ่น แน่นี่ยังทันเลยเบิดจำเขานำแหละ โอ้ย กูขี้เกียจดากเด้ ในใส่ปลา มันปลาหรือขี้เหงื่อนี่ มันมีปลาอยู่
นี่ นี่ปลาโลดนี่
ปลาข่อใหญ่บ่อยู่ในของ ทำหมอวินดอกหมักงุมปลาโลด
โอ้ย สิว่ามันสิบ่ลงบ่ มันหูมันก็มาลำอีก
เออ มัน
ปลาโลดมันบ่ทันได้ขึ้นมาได้นี่นะ
ได้ห้าโตทั้งหมด
พี่ พี่ พี่เตี้ยพี่ โอ้ย
โอ้ย
ปลากระปลาโห
กระเทยคือจับเก่งตายแท้อันนั้น
เต็มมือเนี่ยบ่
นั่นออกหมดแล้ว
โอ้ย มันออกจากกระตานี่ เอาลูกของ
กำนมกระเทยนี่
ເອົາໄປແມ່ພວກນັ້ນ
ເບິ່ງດູຫາ ຢ່າຈັບກູຕິ.
ນີ້
ເອົາໃສ່ຈານ
250 ເອົາໃຫ້ພໍ່ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ຊື້.
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເອົາຊ້ຳ.
ປາຄໍ່ນ້ອຍເຕ້ຍເອີຍ ນີ້ເດ້ນີ້ ນີ້ມັນເຂົ້າລົງໃນບອກຕີນນີ້. ຫາແນມຫາ. ໂອ້ຍ ເຕ້ຍນີ້ບໍ່ໄດ້ເລື່ອງດອກ ຕາບໍ່ດີ.
ເອົາເຕ້ຍເກັບໄປ.
ຫາເບິ່ງແຖວອັນນັ້ນນະ ຂ້າງຄັນນະ ມັນເຂົ້າຮູ.
ມັນບໍ່ໄດ້ເຂົ້າຮູແລ້ວ ມັນຢູ່ໃນຂີ້. ຂອງມັນເປັນໃສ.
ໂອ້ຍ ຢຽບໄປປະໄປ ປາດຸກ ເອີ ປາໂລດໄດ້ນີ້ນະ.
ເຈົ້າໜ້ອຍມັນກໍຂຶ້ນມາປາໂລດ. ນີ້ ນັ້ນ ນັ້ນ ເອົາແມ່. ແຕ່ເກົ່າຊຸມເຮົາເພິ່ງປາຂາວ ປາດຸກ ປາຄໍ່ ເປັນຖັງສອງຖັງເນາະຍ່າ ແລ້ວເຮົາລົງມາເອົາເນາະ. ປາຂາວມັນລະຊິໝຸດ ມັນບໍ່ແມ່ນປາໂລດ.
ເຮົາບໍ່ໄດ້ໄດ້ເດ້ ເຮົາຈັບສີ່ຫ້າໂຕ.
ປາດກັນຫັ້ນນະ ໂພດໂພກັນ. ເຈົ້າຊິໄປຫາລ້າງຢູ່ໃສກັນຫັ້ນນະ?
ມັນເດ້ ກົ້ນຫຼີຫັ້ນນະ.
ຈະແມ່ນເພິ່ນແມບເຂົ້າ ຍັງຊິກ່ຽວເຂົ້າ.
ປາໂລດໃນຕີນນະ ເຫັນບໍ່ນັ້ນ? ເຄີຍເລີຍ.
ແຕ່ເກົ່ານະເປັນກະຖັງກະຖັງເນາະ. ມາເບິ່ງຜົນງານ ມາເບິ່ງຜົນງານຂອງນ້ອງກັນ.
ນີ້ ນີ້ປາ
ນີ້ໃສ່
ລົງ ເທລົງ
ເລືອກຂີ້ເຫຍື້ອອອກກ່ອນ.
ເບິ່ງກັນຊິເຮັດນີ້ ເດ້ປາ
ປາຕິ ປາລົງຫຼີ ປາລົງຫຼີ ຫຼືຄົນລົງຫຼີນີ້?
ເທ
ຄົນ
ເທເບິ່ງດູ.
ໂຕນີ້ມີປາຄໍ່ໃຫຍ່ເດ້ ໂຕນີ້ມີແຕ່ປາຄໍ່ໃຫຍ່.
ປາດຸກກໍບໍ່ໄດ້ຫາງຽງ ປາດຸກກໍບໍ່ໄດ້ຫາງຽງ. ເອົາ ຜົມດູ
ອອກດູກັນ ອອກດູ ອອກດູ
ດູ ດູ
ອອກດູລູກ ອອກດູຫົວນະ. ປາດ ເອົາຂອງອອກ.
ປາດຸກກໍໄດ້ວ່າປາດຸກເຮົາສັບຫົວນະ. ເອົ້າ ໂຕນັ້ນບໍ່ໃຊ່ໂຕນີ້ນະ ປາຄໍ່ໃຫຍ່
ປາລົງຫຼີ.
ອ້າວ ນີ້ແຫຼະປາດຸກໂຕເຮົາສັບຫົວ.
ປາຕິ ຍົວໆ ເອົາຍັງຂຶ້ນດູຫາຫຳ.
ເອົາກະຖາຕັກ ຕັກ ກະຖາຕັກ.
ແລ້ວເຮົາຊິແບ່ງ ແບ່ງກັນ
ໄປແບ່ງຢູ່ເທິງໄປ ແບ່ງໃຫ້ບັກເຕ້ຍນຳເດີ ໄປ ໄປ.
ເອົາໃສ່ກະຕ່າ ຕັກໃສ່ກະຕ່າ.
ມາດູກະຕ່າ.
ເທອອກແລ້ວພັດໄດ້ອັນນັ້ນ.
ຕັກ ຕັກ.
ອີກ.
ແຕ່ເກົ່າເຮົາໄດ້ເປັນກະຖັງສອງກະຖັງ ຜູ້ງົມປານ້ຳຂອນ ອັນນີ້ເຮົາບໍ່ໄດ້ຫຼາຍ. ແຕ່ເກົ່ານະງົມແຕ່ເຊົ້າຈົນທ່ຽງພຸ້ນແຫຼະຈັ່ງໄດ້ແລ້ວ.
ມານີ້ເຕ້ຍ ມາງົມນີ້ມາ.
ອັນນີ້ໄດ້ເຄິ່ງກະຕ່າ.
ນັ່ງດູ.
ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຈົບສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງສາວຫຼ້າ ບ້ານນານຳເດີພີ່ນ້ອງ.
ມີຕີນນັ້ນ.
ເອົາ ເອົາ ສະບາຍດີກັນ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ວ້າຍ ໜ້າ <laughs> ໜ້າມອມແມມ.